การจัดกิจกรรมโครงการค่ายภาษาอังกฤษ T K W English Camp สองพันยี่สิบสาม โดยกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียนตาคงวิทยารัชมังคลาภิเษก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ความเป็นมา การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เป็นเรื่องสำคัญในการพัฒนาประเทศ สังคมต้องการทรัพยากรมนุษย์ที่มีความรู้ความสามารถทางด้านภาษาอังกฤษ เพื่อแสวงหาความรู้และเข้าถึงแหล่งข้อมูลต่างๆ รวมทั้งกระบวนการศึกษาโดยใช้ภาษาเป็นเครื่องช่วยเสริมความสามารถ นอกจากนี้ภาษาอังกฤษยังมีบทบาทสำคัญทางด้านการติดต่อสื่อสารระหว่างประเทศ ไม่ได้จำกัดเฉพาะเจ้าของภาษา native speakers ที่ใช้ภาษาอังกฤษเท่านั้น แต่ภาษาอังกฤษยิ่งทวีความสำคัญมากยิ่งขึ้น เป็นภาษาสากลในการติดต่อสื่อสารระหว่างประเทศ จัดเป็นสื่อสำคัญนำไปสู่ความก้าวหน้าทางด้านวิชาการ และเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับการศึกษาในระดับสูงขึ้นไป วัตถุประสงค์ของโครงการ เพื่อฝึกทักษะการใช้ภาษาอังกฤษอย่างง่ายในการสื่อสาร เพื่อให้นักเรียนเกิดความมั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษ เพื่อให้นักเรียนมีทัศนคติที่ดีต่อภาษาอังกฤษ ขั้นตอนการดำเนินงาน เริ่มจากการประชุมวางแผน และดำเนินการตามขั้นตอน พี ดี ซี เอ โรงเรียนตาคงวิทยารัชมังคลาภิเษกได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการจัดโครงการค่ายภาษาอังกฤษ จากมูลนิธิรักเมืองไทย จำนวน ห้าหมื่นแปดร้อยห้าสิบหก บาท โดยแบ่งงบประมาณออกเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่ง ซื้ออุปกรณ์การจัดค่าย รวมทั้งสิ้นจำนวน สองหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ด บาท ส่วนที่สอง ค่าใช้จ่ายในการจัดค่าย รวมทั้งสิ้นจำนวน สองหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบเก้า บาท ผลลัพธ์ที่ได้จากการจัดโครงการ นักเรียนมีทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้น นักเรียนเกิดความมั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษ นักเรียนมีทัศนคติที่ดีต่อภาษาอังกฤษ การเผยแพร่โครงการ ได้เผยแพร่ผ่านทาง เพจสภานักเรียนโรงเรียนตาคงวิทยารัชมังคลาภิเษก และนอกจากนั้นโรงเรียนยังได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิฟันอีสาน ในการส่งอาสาสมัครชาวต่างชาติมาสอนที่โรงเรียน และมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียน